สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเขตนาคารายงานตัวครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดูไอเดียพิเศษสุดของอู่ช่างการนะครับ อยู่เขตโคคาน ท่านทำได้เจ๋งมาก เป็นตัวเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เฟืองท้ายทางนี้ใช้ได้หมดนะครับ คือตัวนี้เราจะใช้ลม ดันเข้าไป แล้วก็ปิดวาล์วทั้งหมด ก่อนที่จะใส่ลมก็ต้องเติมเติมเติมพวกสารหล่อลื่นหล่อเย็นหรือพวกน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปิดวาล์วทั้งหมด แล้วเปิดลมเข้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวปล่อยปล่อยสารของเหลวออก หรือหรือว่าพวกน้ำมันเครื่องออกนะครับ ไม่ต้องปั๊มยากครับ มันก็มีก๊อก มีก๊อกนะครับ อันนี้เจ๋งมากที่ผมเคยประสบการณ์ผ่านมานะครับ ที่อื่นเขาจะใช้แบบปั๊มไฟฟ้า อันนี้ก็ใช้การอัดลมเข้าไป ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าทันสมัยมากๆ ตอนนี้ทำจากปั๊มลมเก่าที่เขาไปขายที่ร้านเสียนะครับ ราคาย่อมเยา ถ้าเราซื้อก็ตัวละสี่ห้าพันนะครับ อู่นี้ถือว่าเจ๋งมาก ยอมรับฝีมือเขา ผมโมบายนอกสถานที่นะครับ ผมไปทุกที่ไปทุกแห่ง ที่มีรถซ่อมรถเสียรถพัง และก็เจ้าของรถให้ผมซ่อม ผมไปทุกที่ครับ เบอร์ติดต่อผมก็เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดศูนย์สี่ เก้าสี่เก้าเจ็ด ครับท่าน